สวัสดีค่ะ วันนี้กองทัพภาคที่ สี่ มีกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นค่ะ โดยท่านพลตรีวรพลวรพันธ์รองแม่ทัพภาคที่ สี่ ค่ะ ได้เป็นผู้แทนในส่วนของผู้บังคับบัญชานะคะ ที่เปิดโอกาสให้ในวันนี้มีกิจกรรมนะคะในการพบปะกำลังพลในทุกระดับชั้นเลยค่ะ ที่สังกัดในหน่วยขึ้นตรงนะคะ ของกองบัญชาการกองทัพภาคที่ สี่ นั่นเองค่ะ โดยในวันนี้นะคะท่านได้เปิดโอกาสให้มีการ นำเสนอปัญหานะคะผ่านการประชุมค่ะ แล้วก็มีการแก้ไขปัญหากันนะคะ รวมทั้งในการหาข้อสรุปในการแก้ไขปัญหา โดยเน้นย้ำในเรื่องของสวัสดิการต่างๆ ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของกองทัพบกค่ะ ซึ่งจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ
วันนี้ที่สโมสรวีรไทย ภายในค่ายวชิราวุธ อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช พลตรีวรพลวรพันธ์ รองแม่ทัพภาคที่ สี่ เป็นผู้แทนผู้บังคับบัญชาในโอกาสพบปะกำลังพล ในสังกัดกองบัญชาการกองทัพภาคที่ สี่ ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของกองทัพบก เพื่อชี้แจงและเน้นย้ำเกี่ยวกับนโยบายด้านสวัสดิการต่างๆสำหรับการพบปะในวันนี้เพื่อสร้างความเข้าใจในเรื่องการบริหารจัดการหน่วยอย่างมีประสิทธิภาพ ควบคู่ไปกับการดูแลเอาใจใส่ผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างใกล้ชิด การรับรู้ทุกสุขความเดือดร้อนของกำลังพล และดูแลสวัสดิการให้เป็นไปอย่างทั่วถึง ให้เป็นไปตามระเบียบ ย้ำให้ประพฤติปฏิบัติตนเป็นข้าราชการที่ดี มีวินัย ใช้ชีวิตเรียบง่ายพอเพียง นอกจากนี้ยังเปิดโอกาสให้กำลังพลได้เสนอปัญหาความเดือดร้อนต่างๆ เพื่อรับฟังปัญหาและร่วมหาแนวทางในการแก้ไข ซึ่งเป็นไปตามแนวทางที่กองทัพบกให้ความสำคัญในการดูแลด้านสิทธิและสวัสดิการ เพื่อเป็นการดูแลขวัญและกำลังใจแก่กำลังพลในทุกระดับต่อไป ศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพภาคที่ สี่ รายงาน